สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมาปราบไททันยักษ์นั่นเองนะคะอือหือนี่เราจะมาปราบไททันหรือว่าเราจะมาโดนไททันมันงาบกันแน่ทุกคน <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเลย นี่มิคาสะแย่แล้วไททันยักษ์หกสิบเมตรบุกนะสิตอนเนี้ยพวกเราน่ะไม่ไหวกันแล้วนะเนี่ยเอาล่ะรออะไรอยู่แล้วทุกคนจัดการเลยสิรับทราบแล้วครับโอเคเลยเดี๋ยวโอ้โหรู้สึกว่าด้านล่างของเราเนี่ยจะมีไททันเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปปกป้องชาวเมืองซะแล้วเอาล่ะเดี๋ยวลงมาด้านล่างก่อนเลยชแวบเฮ้ยนายพวกนายทำไมเยอะกันแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วช่วยพวกเราด้วยเฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่ไงตายไปซะเถอะพวกนายเหือกเรียบร้อยหนึ่ง <laughs> เสร็จไปหนึ่งเอาล่ะรู้สึกว่าจะยังเหลือไททันเยอะอยู่เลยนะคะเนี่ยอือหือนั่นนายจะไปกินเพื่อนฉันใช่ไหมนี่ไงชแวบอือหือตัดให้ขาดเลยชับชับชับ <laughs> เรียบร้อยตายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวสิไอ้เจ้าคานนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนโอ้โหไม่เห็นเลย <laughs> ตายเลยเข้าไปในปากมันเลยนะเนี่ยมีคาสาเร็วๆเข้าสิเจ้าไททันหกสิบเมตรกินเพื่อนของเราไปอีกแล้วเฮ้ยแกกินเพื่อนของฉันไม่เกรงใจดาบของฉันเลยนะเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราจะเกาะด้านหลังแล้วก็ฟันเลยอือหือตายเหือกฉันตาย <laughs> โดนควันร้อนด้านหลังของมันเฮ้ยรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะฆ่ายากมากเลยนะคะเอาละเอามาอีกรอบสิทุกคนอือหือดูสิยำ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 ใหญ่เลยนะเนี่ยเฮ้ยแกจะยำไปไหนเอาละมาด้านนี้ดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนของเราเนี่ยแปลงร่างเป็นไททันช่วยเราแล้วนะคะเอาละถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการนายด้านบนเองนี่ไงชแวบอือหือฟันเตือกเหือก <laughs> เฮ้ย นี่ฉันตายเลยเนี่ยทุกคนโอ้โหโดนควันนึกว่าควันหายแล้วเฮ้ยเอาไหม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 อือหือชแวบมาด้านนี้ฉันไม่ฆ่าแกก็ได้ทั้งนั้นนะ <laughs> แกฆ่ายากมากเลยเดี๋ยวฉันจะมาจัดการลูกน้องแกเองนี่ไงชแวบอือหือฟันชับชับตายเรียบร้อยอือเหือกเขาเฮ้ยเดี๋ยวสิเออไอ้เจ้าคานมาอีกแล้ว <laughs> ตูดมัน <laughs> แกกินฉันไปอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเจ้าพวกบ้าเอ้ยเอาล่ะรู้สึกว่าภารกิจของเราจะล้มเหลวนั่นเองนะคะอือหือฉันไม่ไหวหรอกทุกคนไททันมันเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลยค่ะคราวนี้เนี่ยเราจะต้องปกป้องเอเลนนั่นเองนะคะที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนเออตูบตูบ <laughs> ที่เราจะต้องปกป้องเอเลนก็คือเอเลนเนี่ยจะเอาก้อนหินขนาดยักษ์นะคะไปอุดรูรั่วของกำแพงนั่นเองเอาล่ะเราจะต้องปกป้องไม่ให้พวกไททันเนี่ยเข้าใกล้เอเลนเด็ดขาดเลยอยู่ที่ไหนกันล่ะคราวเนี่ยพวกไททันอยู่ตรงไหนด้านหลังเลยมิคาสะเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองโอ้โหรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยดูสิพวกแกกินเพื่อนของฉันเฮ้ยรู้สึกว่าจะพุงกางมากเลย กินไปหลายคนเลยนะเนี่ย จะก้มทำไม จะก้มทำไม ฉันกระโดดยาก อือหือ ฉันเกาะยากแกรู้หรือเปล่า นี่ไง ตายซะเถอะ เออเรียบร้อย เอาละ เออเฮ้ย พวกแกจะเอาพุงชนกันทำไมเนี่ย <laughs> นี่ไง เอาพุงชนกันใช่ไหม ตายไปเลย เออเรียบร้อย วู้ฮู้ เหลือด้านหน้านะคะ สองตัว แล้วก็เจ้าตัวนี้ เออเฮ้ย แกนอนแกอยู่ตรงนั้นก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> ฉันมาพวกยืนก็แล้วกัน นี่เลย แกจะไปไหน แกจะไปไหน เออเฮ้ย จะหนีใช่ไหม ฟันซ้าย ฟันขวา ตาย <laughs> เรียบร้อย ว้าว สุดยอดมากเลย แทงข้างหลังทะลุหัวใจเลยนะพวกแก นี่ไง ตาย ตายไปซะเถอะ <laughs> หรือเจ้านี่มันล้ม เอาล่ะ รู้สึกว่าตอนนี้เอเลนใกล้จะถึงปากกำแพงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนี่เลย ไปจัดการฆ่าพวกนี้ต่อ เอือก เดี๋ยวสิทุกคน เอือก เดี๋ยว <laughs> ใครเตะฉันเนี่ย วู้ฮู้ ขึ้นมาด้านบนแล้ว เอาล่ะชแวบลงมาด้านล่างเลย อือหือ พวกนาย จะเยอะไปไหนเนี่ย มานี่หันหลังใช่ไหม ขอหน่อย เออ เดี๋ยวสิ <laughs> ติดพุง เฮ้ย ฉันจะตายไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ย เอาละหนีดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆของเราแปลงร่างช่วยแล้วนะคะ เอาละนี่ไง ฟัน ฟันข้างหลังตายไหมเนี่ย วู้ฮู้ เรียบร้อย เฮ้ย พวกแก เออเฮ้ย มีเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะ นี่ไง สูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร นี่เลย ตาย ตาย เรียบร้อย เออ เดี๋ยวสิ <laughs> ใครเตะเนี่ย เฮ้ย เจ็บชะมัดยากเลย นี่ไง ตายอีก โอ้โห วู้ฮู้ เรียบร้อย ตายไหมเนี่ยพวกแก เออ ทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> ฉันจะกระเด้งกระดอนไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่ามาก้มใกล้ฉันนะ อย่ามาก้มนะ ฉันกระโดดยากนะ <laughs> เอาเรามามุมนี้ดีกว่านะคะ เฮ้ย พวกมันเยอะมากเลยเจ้าพวกก้มๆเนี่ย เอาละหนีมามุมนี้กันดีกว่า นี่ไง เออเฮือก เดี๋ยวสิ เฮือกตาย <laughs> เจ้าไททันมันเอาตูดชนฉันตายเลยทุกคน เอาละมาใหม่กันดีกว่านะคะ นี่เลยด้านหน้าของเรา เฮ้ย พวกแก มีกระสาเร็วๆเข้าสิ ช่วยพวกเราด้วย โอเค ฉันจะช่วยพวกนายเอง เอาละเรียบร้อยตายไปแล้วนะคะ ด้านหน้าเต็มเลย มีกระสาเร็วๆเข้า โอเคเลยทุกคน เอาเจ้านี่มาจากไหนเนี่ย เอาละขอชแวบมาด้านหลังหน่อยสิ แล้วก็นี่เลย กินเพื่อนฉันใช่ไหม เอาออกมา คายออกมาเดี๋ยวนี้ เอือก เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิ วู้ฮู้ ตอนนี้เอเลนปิดปากประตูได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว ดูสิ กำแพงของพวกเราโดนปิดแล้ว วู้ฮู้ สุดยอดมากเลย เอเลน นั่น นายกำลังยืนฉี่ใช่ไหมน่ะ <laughs> ใช่แล้วทุกคน ฉันรู้สึกว่าปวดฉี่มากเลยตอนเนี้ย
หูยฉี่จนควันออก <laughs> เอาละ จบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ
เอาละคราวนี้เราจะต้องฆ่าไททันให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวนั่นเอง อือหือ ดูสิ พวกมันกำลังจับเพื่อนเรากินใหญ่เลยนะคะเนี่ย เฮ้ย งำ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  เฮ้ย พวกนาย กล้าได้ยังไงมากินเพื่อนของฉัน ดูสิ ด้านหน้าของเราก็ดมตูดกันใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวนะพวกแกตายแน่นอนเลยแกทำอะไรอุบาทต่อหน้าฉันได้เนี่ยดูสิจับเพื่อนเรากินใหญ่เลยนะเนี่ยเฮ้ยพวกนายแย่แล้วช่วยพวกเราเร็วๆเข้าสิเฮ้ยหนีเร็วๆเข้าไททันมาเต็มเลยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะพวกพวกเดี๋ยวฉันช่วยเองชแวบลงมาด้านล่างเลยนะคะนี่เจ้านี่กำลังดมเสาอยู่แล้วสิเออเฮ้ยตายซะเถอะนายชแวบเออเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งเอาละเฮ้มีข้าวสารน้ำชายืนทำอะไรอยู่เนี่ยฉันฉันกลัวนะสิมิคาสะซูซี่เฮ้ยเธอกลัวอย่างนั้นเหรองั้นก็อยู่ด้านหลังฉันก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะมิคาสะน้ำชา <laughs> นี่ไงด้านหน้าของเรากำลังตรงมาแล้วเฮ้ยนายจะมากินฉันใช่ไหมเอาละมาด้านหลังดีกว่านะคะแล้วก็เกาะเลยนี่เกาะขึ้นมาโอ้โหชแวบชแวบฟันฟันเฮ้ยเรียบร้อยเหือกเดี๋ยวสิ <laughs> กระเด้งกระดอนเอาละด้านหน้าของเราพวกนายจะพังกำแพงฉันใช่ไหมนี่ไงเอ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเอ้ยโดนไม่โดนไม่รู้รู้แต่ว่าฉันปลิว <laughs> นี่ไงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฟันลงไปเลยเฮ้ยมีข้าสาระวังด้วยนะไททันมันเยอะมากเลยเดี๋ยวตัวด้านหลังฉันจัดการเองโอเคงั้นตัวนี้ฉันจัดการเองถ้างั้นนะเพื่อนๆเอาละเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหเจ้าตัวหัวงอกด้านหน้าฆ่าเพื่อนฉันเหรอเนี่ยโอ้โหนายตายแน่ถ้างั้นน่ะจะก้มทำไมจะก้มทำไมนี่เลยจัดการฟันฟันชับชับเรียบร้อยเฮือกตายไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วเฮ้มีอีกไหมเนี่ยทุกคนด้านหลังเต็มเลยมิคาสะโอเคเดี๋ยวฉันมาจัดการเองเฮ้ยดูพุงของพวกแกสินี่สาบานได้นะว่านี่คือพุงเนี่ย <laughs> มันใหญ่มากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิโอ้โหเล็งมาโดนมือเฮ้อฉันตายเลยทุกคนเฮ้ยพุงใหญ่มากเลยนะเนี่ย <laughs> น่าฟันมากเลยเอาล่ะมาใหม่กันดีกว่าทุกคนมิคาสะซูซี่ดูสิมุมนั้นมีคนยิงพลุไฟสีแดงด้วยแสดงว่ามีไททันเยอะแน่นอนเธอไปเลยนะมิคาสะน้ำชามิคาสะซูซี่ดูสิด้านล่างของเราเนี่ยพวกไททันเต็มไปหมดเลยใช่แล้วใช่แล้วพวกเขาเนี่ยกำลังกินเพื่อนเราใหญ่เลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันเห็นแล้วทุกคนเอาล่ะนัดแล้วก็โกรอพี่อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะลงไปจัดการก่อนก็แล้วกันจะแวบลงมาด้านล่างเลยนะคะอือหือนี่นายจะก้มไปไหนก้มไปไหนเอาละงั้นนายก็กองตูดต่อไปก็แล้วกัน <laughs> ฉันไม่เอาละมันกระโดดยากนี่ไงขอมุมนี้เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งแล้วมีคาสาช่วยพวกเราด้วยด้านหน้าน่ะไททันเต็มไปหมดเลยโอเคเลยโอ้โหรู้สึกว่าเกิดมาด้านหลังด้วยนะคะเนี่ยดูสิเอ้ยพวกแกต่อตูดกันทำไมต่อตูดกันทำไม <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหเฮ้ยฉันจะกระเด้งกระดอนไปไหนเนี่ยเอาแล้วมันเกิดมาใหม่โอ้โหกินเพื่อนของเราเหรองั้นก็ตายไปซะเถอะพวกนายโอ้โหอย่าอยู่เลยอย่าอยู่อย่าอยู่ฉันกำลังจะไม่อยู่แล้วทุกคน ฉันกำลังจะตายแทนแล้วเนี่ย เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอเนี่ย จัดการเร็วๆเข้าสิทุกคน โอ้โห ฉันช่วย เฮ้ย ฉันช่วยฟันกำแพงนะทุกคน <laughs> มันฟันไม่โดน เอาใหม่กันดีกว่า โอ้โห นี่เกาะขึ้นมาเรียบร้อย วู้ฮู้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว เราชนะแล้วนั่นเองโอ้โหจบเกมแล้วนะคะ ตอนนี้ ฮ่า สุดยอดมากเลยทุกคน เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดการนี่เลย ไททันก่อนนั่นเองนะคะ อือหือตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าหน่วยรีวายนะเนี่ย นายตายแน่คราวนี้เฮ้ยดูสิมันกำลังตบเพื่อนเราใหญ่เลย <laughs> ตายเกลื่อนเลยนะเนี่ยอือหือไม่เป็นไม่ได้นะคะ ตัวละครรีวายเนี่ยเป็นตัวละครที่พี่นุ้ยชอบมากๆเลย นี่เลย character มันเท่นั่นเองทุกคน <laughs> จะเท่ไปไหนเนี่ย เอาละขออีกรอบก็แล้วกันนะนายตายยากนะใช่ไหมอือหือขึ้นมาเลย นี่ไงฟัน ฟันอือหือฟันตายไหมเนี่ยเออฉันจะตายก่อนแล้วทุกคน <laughs> ดาบหักแล้ว หัวหน้าหน่วยรีวายช่วยพวกเราด้วยสิ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเองทุกคนอือหือเฮ้ยมันฟันไม่เข้านะสิอือหือนี่นายไปสักยันต์วัดไหนเนี่ยทำไมฉันฟันนายไม่เข้าเนี่ย ฉันไปสักกับอาจารย์หนูมานะสิ โอ้โหเดี๋ยววันหลังฉันจะไปสักบ้าง <laughs> นี่ไง ขออีกรอบ ขออีกรอบ อือหืออือหือตายแล้วตบฉันเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ตูดช้ำหมดเลย เอาละรู้สึกว่าดาบของเราจะหักแล้วนะคะ เอาไหมเอ้ยขอมาอีกรอบ ขอมาอีกรอบ ฉันชอบ ฉันชอบฟัน ฉันชอบฟัน <laughs> เฮ้ย มัน มันฟันไม่เข้าอะทุกคน ก็บอกแล้วไงว่าฉันไปสักยันต์กับอาจารย์หนูมา ฉันไม่มีทางตายหรอกเออเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนายจงรู้ไว้เออเฮ้ยว่าฉันไปสักกับอาจารย์แมวมา <laughs> นายตายแน่รอบนี้ เอาละขอดาบอีกรอบนึงอือหือนี่ไง ขอขึ้นไปอีกรอบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคน มันติด มันติดเอ้ยลงมาก่อนนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ดาบของเราจะหมดนะเนี่ย เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ไปเติมดาบกันดีกว่าทุกคนชแวบมาด้านนี้เลยชแวบเออเฮ้ยนี่ไง นี่คือคลังดาบของเรานั่นเอง เอาเรามาด้านในกันเลยดืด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 เออขอเปลี่ยนดาบแป๊บหนึ่งนะทุกคนชแวบเรียบร้อยแล้ว เอาละคราวนี้แกตายแน่ แกเจออาจารย์แมวฉันแน่ <laughs> ฉันจะฆ่าแกรอบนี้ เอาละขอเปลี่ยนดาบก่อนชแวบออกมาด้านนอกเลยวู้ฮู้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยด้านหน้าของเรานั่นเองนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังนั่งพักอยู่นะเนี่ย <laughs> แกเหนื่อยใช่ไหม ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ พวกแกจะฟันฉันไปไหนเนี่ยอือหือฉันจะฟันจนกว่าแกจะตาย นี่ไง อือหือโดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันจะปลิวแล้วนะทุกคน เอาละขออีกรอบนึงก็แล้วกันทำไมกี่รอบแล้วเนี่ยมันยังไม่ตายเลยนะ <laughs> นี่ไง เอาละช่วยกันเร็วๆเข้าทุกคน เฮ้ย ผมช่วยอยู่นะครับ เอ้ย ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูช่วยเอง แต่ผมว่ามันตายยากมากเลยนะครับอือหือถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ช่วยกันลุมสิทุกคนเร็วๆเข้าชแวบลงมาด้านล่างก่อนเลย รู้สึกว่าตอนนี้เจ้าไททันจะโดนรุมใหญ่เลยนะเนี่ย เอาละทุกคนจัดการเร็วๆเข้า หัวหน้าหน่วยครับ พวกเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย ผมปวดมือมากเลย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไม่มีวันตาย พวกนายจะมาเกาหลังให้ฉันทำไมเฮ้ยเกาหลังอย่างนั้นเหรอ งั้นก็นี่เจออีกรอบเจออีกรอบเฮ้ยฉันจะฟันจนกว่านายจะเหนื่อยแล้วก็เบื่อแล้วก็ตายไปเอง <laughs> นี่ขออีกรอบหน่อยสิอือหือฟันเข้าไปเลยชับชับชับอือหือเดี๋ยวนะชแวบลงมาก่อนรู้สึกว่าตอนนี้ดาบของเราจะหักอีกแล้วนะเนี่ยหือนายจะโหดไปไหนขออีกรอบหน่อยสิหือหักอีกแล้วทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไรฉันมีดาบอีกเยอะเลย <laughs> ฉันพร้อมที่จะเออหือก่อกวนนายพวกนายนี่ไม่ยอมหยุดกันใช่ไหมเนี่ยอือหือฉันจะไม่มีวันหยุดจนกว่านายจะเบื่อแล้วก็กั้นใจตาย <laughs> นี่เฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ดาบของเราจะหมดอีกแล้วนะเนี่ยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันขอเวลานอกแป๊บนึงนะเฮ้ยขอทดเวลาก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งปิดเกมนี้ <laughs> รอฉันก่อนฉันมาขอเอาดาบก่อนเอาละชแวบเข้าไปด้านในก่อนเลยเร็วๆเข้าเจ้าไททันกำลังจะตายแล้วรอฉันก่อนนะเฮ้ยฉันจะไปปราบแกด้วยตัวของฉันเองเอาเราออกมาด้านนอกกันเลยชแวบรอก่อนรอก่อนทุกคนเฮ้ยขอดาบใหม่ก่อนสิเพื่อความเท่เอา เฮ้ยหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ยอือหือหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิอือหือนายใครบอกให้ตายก่อนฉันเนี่ยฉันตายก่อนนายละดีแล้วนายจะได้ไปแมปต่อไปเฮ้ยพูดได้ดีมากถ้าอย่างนั้นเราก็มาแมปต่อไปกันเลย <laughs> นี่ไงนี่ก็คือไททันหญิงนั่นเองเราจะมาจัดการไททันหญิงนั่นเองนะคะเอาละขอชแวบขอฉันขี่ม้าเล่นก่อนนะทุกคนเอาละช่วยกันเลย <laughs> ดูสิมันเตะเพื่อนเราใหญ่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเธอโหดมากเลยหัวหน้ารีวายมาช่วยพวกเราหน่อยสิครับเมื่อได้ขี่ม้าอยู่ได้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอฉันเท่ก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> สองสามแมปวันนี้ฉันยังไม่ทันได้ขี่ม้าเลยเอาละเดี๋ยวฉันจัดการช่วยเองนะทุกคนเออเฮ้ยชแวบโอ้โหตายเฮ้ย <laughs> นี่โดนตบครั้งเดียวตายเลยเหรอเนี่ยอือหือเธอโหดมากเลยเอาละตอนนี้รู้สึกว่าไททันหญิงกำลังร้องไห้มานี่เลยน้องสาวเดี๋ยวพี่ปลอบเออหือปลอบนานไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนตบกระเด็นเอาละรู้สึกว่าตอนนี้เธอจะนั่งลงแล้วนะทุกคนจัดการรุมด้านหลังเลยอือหือฟันฟันฟันชับชับอือหือกระโดดวาร์ปออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนตบอีกรู้สึกว่าตอนนี้เธอจะกระโดดขึ้นไปด้านบนแล้วนะเนี่ยเอาล่ะจะกระเด้งกระดอนทำไมน้องสาวนั่งลงสิขอพี่ฟันหน่อยเฮ้ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหดูสิตบเพื่อนของเราตายกระจายแล้วนะเนี่ยนั่นไงเฮ้ยแย่แล้วเพื่อนของเราโดนตบขี้แตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการช่วยเองทุกคน <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่ไงเธอจะเออเออหนีไม่ทันทุกคนฉันก็ขี้แตกเหมือนกัน <laughs> โดนฆ่าตายเลยเฮ้ยเธอจะโหดไปไหนเนี่ยแม่สาวน้อยมานี่ขอพี่จัดการหน่อยสิเอาละชแวบอ้อมมาด้านหลังก่อนดีกว่านะคะนี่เลยชแวบเกาะแล้วก็ฟันฟันฟันเร็วๆเข้าทุกคนอือหืออือหืออือหือเดี๋ยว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 นะถอยถอยถอยตั้งหลักก่อนหัวหน้ารีไวครับเธอกำลังร้องไห้แล้วใช่แล้วใช่แล้วอีกไม่นานเธอก็จะเรียกไททันออกมาแล้วนะครับอือหือถ้าอย่างนั้นก็รีบจัดการก่อนเร็วๆเข้าทุกคนนั่นไงจะร้องไห้ไปไหนแม่สาวน้อยพี่บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวพี่ปลอบนี่ไงเดี๋ยวพี่ปลอบเอออย่าตบพี่ก็พอ <laughs> นี่จะตบกันทำไมเนี่ยเอาล่ะเธอนั่งลงอีกแล้วใช่ไหมมานี่เลยฉันชอบมากเลยท่านั่งของเธอเนี่ยนี่เออเฮ้ยนั่นไงตบเพื่อนของเราใหญ่เลยสวยแล้วเกือบเข้าไปแล้วนะเนี่ยเอาล่ะด้านหลังของเธอสวยมากเลยนะแผ่นหลังเนี่ยเออเฮ้ยขอฉันฟันหน่อยฟันฟันฟันฉับเออเฮ้ยกระโดดออกมาก่อน <laughs> เกือบไปแล้วเฮ้ยเกือบไม่ทันนะเนี่ยหัวหน้ารีวายครับเธอตายยากมากเลยนะครับเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วพวกเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเออเฮ้ยทุกคนไม่ต้องห่วงฉันไปแอบดูลายตูดเธอมาเรียบร้อยแล้วมันบ่งบอกว่าเธออายุสั้นแน่นอนเลยทุกคนหัวหน้าครับมันมีแต่ดูลายมือกันไม่ใช่เหรอครับเออเฮ้ยฉันชอบดูลายตูด <laughs> นี่ไงจัดการเลยทุกคนเลยแล้วเข้าเออเฮ้ยชแวบหนีออกมาก่อนดีกว่าหัวหน้าครับช่วยพวกเราด้วยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยวฉันจัดการช่วยเองนั่นไงเธอกล้าดียังไงมาเตะลูกน้องของฉันเอาละอ้อมมาด้านหลังกันดีกว่าเพื่อที่จะมาทำการนี่เลยฟันแผ่นหลังของเธอนั่นเองเอาละฉันได้ละเอ้ยเล็งไปที่ตูดไม่เอา <laughs> ขอแผ่นหลังนี่ไงฟันฟันฟันที่ขาเลยชับชับชับโดนไหมเนี่ยอือหือถอยออกมาเออเหือกทุกคนฉันถอยไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวนะคนที่ตายเป็นฉันเหรอเนี่ยเฮ้ยเธอโหดมากเลยนะแม่สาวน้อยเธอตายยากมากเลยเอาละเดี๋ยวเราเอาดาบออกมาก่อนดีกว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยเธอกำลังร้องไห้อยู่เลยนะเนี่ยหัวหน้าหน่วยรีวายครับผมขอทำความเคารพนะครับโอเคเลยตอนนี้ผมขอแจ้งข่าวว่าไททันหญิงเนี่ยกำลังร้องไห้เรียกพวกไททันวิปริตออกมาอยู่นะครับใช่แล้วใช่แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะเราจะทำยังไงกันดีนั่นไงไททันออกมาแล้วเอาล่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นเราก็ไปรับมือกับพวกไททันวิปริตพวกนี้ดีกว่านี่ไงมันออกมาเต็มเลยนะเนี่ยอือหือดูสิเอาละนั่นแกกำลังจะทำอะไรไททันหญิง <laughs> ไอ้เจ้านี่เอาไปไหนแล้วอือหือแกเนี่ยนะเอาล่ะรู้สึกว่าไททันด้านหน้าของเราเนี่ยกำลังตรงดิ่งไปหาไททันหญิงนะคะเราจะต้องทำการนี่เลยฟันฟันช่วยเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งเอาล่ะเรียบร้อยไปแล้วเหลือด้านหน้าของเรานี่พวกแกจะคานไปไหนเนี่ยเฮ้ยพี่ครับเขากำลังแข่งขันกันอยู่ <laughs> จะแข่งขันคานไปไหนเนี่ยเอาละจบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะอู้หูว้าวขอฉันขี่ม้าก็แล้วกันนะทุกคนเอาเจ้าพวกนั้นก็คานไปเลย <laughs> เอาละคราวนี้รู้สึกว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ยทุกคนนี่เลยขอฉันแงบเออเฮ้ยกลายเป็นไททันก็แล้วกันอ่ะเอาละเจ้าตัวด้านหน้าของเรานี่เจ้ามีพุงเยอะเอ๋ยขอฉันตบหน่อยปาบปาบเข้าไป <laughs> ตายไหมเนี่ยเฮ้ยตายหรือเปล่าเนี่ยเออเฮ้ยหรือว่าเขาเป็นพรรคพวกเดียวกันกับเราเอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันขอตั้งหลักก่อนก็แล้วกันนะโอเครู้สึกว่าด้านในของเราจะมีไททันเยอะมากเลยชแวบเออเฮ้ยนี่เลยขอเจ้านี่ก่อนก็แล้วกันนะเอาล่ะปาบปาบเขาให้ <laughs> เอาล่ะเรียบร้อยวู้ฮู้เสร็จไปหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยแล้วด้านในของเรานี่มีเยอะเลยนะเนี่ยเอ๊ะไปไหนหมดแล้วเดี๋ยวขอมุมนี้ก่อนก็แล้วกันอือหือเดี๋ยวสิทุกคนตายแล้วฉันพลังหมดแล้วเหรอเนี่ยเอาล่ะรู้สึกว่าตอนนี้พลังของเราจะหมดแล้วนะคะงั้นเราก็จะทำการตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> นี่ไงจะได้มีพลังเปลี่ยนเป็นไททันนั่นเองเฮ้ยนี่เจ้าคานอยู่นี่กินเพื่อนฉันไปต่อหน้าต่อตาเลยงั้นฉันขอกัดนิ้วตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะแงบเฮ้ยนี่เลยเปลี่ยนเป็นไททันเลยเฮ้ยเจ็บมือมากเลยเมื่อกี้น่ะมานี่เลยขอฉันตบหน่อยสิเฮ้ยนี่กินเพื่อนฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังเฮ้ยเรียบร้อยตายไปหนึ่งแล้ว <laughs> เหลือเจ้านี่เฮ้ยกินเพื่อนฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยปาบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสินั่นแกกินฉันทั้งตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โหแกโหดมากเลย <laughs> โดนกินทั้งตัวเลยพี่ครับผมว่าพวกเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยไททันมันเยอะมากเลยเราไปเล่นแมปอื่นกันดีกว่าไหมครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็บ๊ายบายท่านผู้ชมกันดีกว่า <laughs> เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาร่วมเล่นเกมในครั้งนี้ด้วยนะคะรายชื่อก็ตามนี้เลยอาจจะไม่ครบด้วยหรือเปล่าพี่นุ้ยก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย